ร้อนๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ วันนี้แม่ค้าพามาทำเมนูแปลกๆ นะคะ เราไปดูวิธีทำกันค่ะ วันนี้เราจะใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ ใส่พริกแกงแดงลงไปผัดเลยจ้า ผัดพริกแกงแดงกับกะทิให้แตกมันนะคะทุกคน วันนี้แม่ค้าจะพามาทำแกงเทโพค่ะ แต่ใส่มะรุมนะคะ เราจะไม่ใส่ผักบุ้งนะคะ ผัดพริกแกงแดงให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกันไปเลย หลังจากนั้นเราก็จะใส่เป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่ลงไปผัดด้วยกันเลยค่ะ ผัดให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้ไปเลยจ้า ไปเร็วๆ กันเลยนะคะ หลังจากละลายแล้วนะคะทุกคน เราก็จะใส่สามชั้นนะคะ เป็นหมูสามชั้นนะคะ ใส่ลงไปผัดด้วยเลยจ้า หลังจากเราผัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำซุปนะคะ ลงไปให้ท่วมๆ เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะปิดฝารอให้แกงของเราเดือดนั่นเองจ้า เรามาดูใกล้ๆ นะคะ น้ำแกงของเราก็เริ่มเดือดแล้ว เทมะรุมของเรานะคะ ลงไปเลยจ้า มะรุมของแม่ค้าปอกเองทำความสะอาดเองล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยจ้า หลังจากนั้นก็คนสักพักนะคะ แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ค่ะ รอให้มะรุมของเราสุกนั่นเองค่ะ มาดูใกล้ๆ เลยค่ะ มะรุมของเราก็ค่อนข้างจะเปื่อย แต่ว่ายังไม่เปื่อยเต็มที่นะคะ เราจะทานมะรุมแบบเปื่อยๆ ค่ะ ยิ่งเปื่อยมากยิ่งอร่อยนะคะ เราจะทำการปิดฝาต่อค่ะ มาดูอีกทีนะคะ มะรุมของเราเปื่อยที่สุดแล้ว เราจะมาทำการปรุงค่ะ ใส่ผงปรุงรสไปเลยจ้า ตามด้วยผงนัวค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า ตามด้วยเกลือป่นนะคะ แกงเทโพเราจะใส่แบบเครื่องเทโพทุกอย่างเลยนะคะทุกคน หลังจากนั้นเราก็จะใส่มะขามเปียกนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่คือเครื่องทั้งหมดที่เป็นแกงเทโพนะคะ จะใส่เหมือนๆ กันกับที่เราแกงผักบุ้งค่ะ ชิมชิมชิม อร่อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้ว นี่คือแกงเทโพ ใส่มะรุมของเราเองจ้า ใส่ใบมะกรูดตบท้ายลงไปอีกทีนะคะ หอมๆ ขึ้นมาควันฟุ้งๆ เลยค่ะทุกคน น่าทานไหม น่าทานไหม ตักข้าวรอเลยนะคะ เมนูนี้เพิ่งจะเคยทำทานนะคะ แต่แม่ค้าการันตีว่าอร่อยสุดๆ เลย แม่ค้าก็จะทำการกินกินกินค่ะ สามชั้นนุ่มมากค่ะ แล้วก็มะรุมนี่เปื่อยมากๆ เลยค่ะ ทานมะรุมก็ต้องใช้มือนะคะ อร่อยที่สุดเลย